สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้วันหยุดนะคะ ไม่เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาป่านะคะใกล้สิแล้วแล้วล่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนแรกนะจ้ามื้อนี้เฮ็ดน้ำยาป่าเห็นบ่พี่น้องหม้อใหญ่อยู่เด้จ้าใส่เตาถ่านพุ่นเด้ต้ม ไก่ใกล้สิได้กินแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาตีนไก่ลงมาต้มตีนไก่ไปแล้วเดี๋ยวเอาตีนไก่มาลงจ้า อ่ะใส่ตีนไก่พี่น้องหนูต้มตีนไก่ไปแล้ว ไปเลย จุกๆไปเลย อ่า ตีนจุกๆเน้นๆพี่น้อง จ้ะ ใส่ปลาดุกได้ค่ะพี่น้องวันนี้ ปลาดุกตำใส่ ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียม ใส่หอม ใส่ขิงใส่กระชายจ้ะ ใส่พริก แห้งทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดจ้ะพี่น้องตำใส่กัน ให้เป็นพริกแกงนะคะ
เอาพริกแกงมีบ่ล่ะ
แล้วก็ มาต้ม อ่า หลังจากใส่ตีนไก่แล้วรอน้ำเดือดนะคะน้ำเดือดแล้วก็ใส่ ปลานะคะปลาดุก ตัดปลาดุกเป็นชิ้นใส่อีกเทียนึงนะคะ เพื่อความแซ่บยามกินเนาะพี่น้องเนาะ ตัก จะได้มีตอนปลาดุกใส่น้ำนะคะเจ้าของให้กินเองพี่น้องอยากใส่หยังก็ใส่โลดเด้อจ้า บ่ได้มีอิหยัง ที่ต้องห้ามนะคะอยากกินแบบใดเฮ็ดเลย อ่าหลังจากใส่ปลาดุกแล้วได้อค่ะพี่น้อง รอปลาดุกสุกจักหน่อย นะคะมันรอปลาดุกสุกจักหน่อย รอปลาดุกสุกนะคะ ปลาดุกสุกเสร็จแล้ว ก็จะใส่ลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นใส่ ใบมะกรูดใส่ต้นหอม แล้วก็ยกไปกินนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อ่าน้ำเดือดอีกรอบใส่ลูกชิ้นจ้ะพี่น้องลูกชิ้นปลาเอาลงไปเลยพ่อ มักอีหยังก็ใส่เด้อพี่น้อง เครื่องปรุงบ่ได้ใส่หยังเด้อจ้าตำเครื่องแกงที่หนูบอกไปแล้วแล้วก็ใส่ เกลือใส่น้ำปลาแดก ไผมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลมื้อนี้หนูใส่น้ำตาลนำอยู่เด้อจ้ามักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล หนูก็มักน้ำตาลใส่น้ำตาลทรายจักหน่อย อ่า ลูกชิ้นเสร็จแล้วใส่พริกเผา นะคะ พริกดิบเด้อพี่น้องพริกดิบไปคั่ว แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะใส่ลงไปเลยพอ เสร็จแล้วก็ต้นหอมจ้ะ ต้นหอมมา เลย ต้นหอม เนี่ยชิมได้รสได้พอมาชิมมึง สด ชิม
อืมแซ่บแซ่บ แซ่บบักคัก
ข้างล่างมีตีนไก่ กับปลาดุกเห็นบ่พี่น้อง
อืม
เห็นบ่กล้องเห็นบ่
น่ากินมาก
มักหยังก็เฮ็ดกินได้อพี่น้อง ไปเสร็จเสร็จแล้ว
เนื้อเน้นๆ
ไปไปชิมกันจ้ะ อ่า น้ำยาป่าหนึ่งหม้อ ผักนะคะ ผักได้ซื้อเพิ่นแต่กันถั่วงอกกับกะหล่ำปีเด้อพี่น้อง ส่วนโหระพาสะระแหน่ต้นหอม มิ่นเอามาจากสวนนะคะบักถั่วก็มาจากสวนข้าวปุ้นก็ได้ซื้อเพิ่นอยู่พี่น้องอ่ะ ให้ซิมนะคนซิม <laughs> ตักเองเลยครับ ตักดูซิจะเอาอะไร แม่ใส่ปลาดุกชิ้นน้ำใส่ตีนไก่น้ำ
ปลาดุกตอนนึง
เอาเลยมาอย่างจะเอา
อ่า โอ้ยมันก็แซ่บครับ
ปิดฝาไว้
เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ผักใส่ผักใส่ผัก
มาเด้อมาเด้อกินข้าวปุ้นเด้อบัด
ใจกินข้าวปุ้นกับปลาไหม แต่แต่ยังไม่หิว อ่าป้าปลากินข้าวปุ้น
ตักเครื่องใส่ทั้งกินกับพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมักแบบใด แซ่บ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  ได้ใหญ่ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง กับข้าวสิแซ่บหรือบ่แซ่บเบิ่งหุ่นเอา อยากหยังก็ได้กิน อันนี้อยากกินข้าวปุ้น
น้ำยาป่าบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเวลาหนูเฮ็ดน้ำยาป่าใส่น้ำปลาจะคาวจะใส่แต่เกลือกับน้ำปลาแดก กับน้ำตาลทรายนิดนึง ถ้าผู้ลางคนมักปลาคักๆเพิ่นก็บ่ใส่น้ำตาลทรายจ้ะแต่ว่าหนูใส่เพราะว่าหนูบ่กินชูรสบ่กินรสดีนะคะหนูจะใส่น้ำตาลแทน
แซ่บคัก
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บคัก
กินแต่แซ่บเลย ปัดโธ่ ฮอด
ฮ้อน
ตีนไก่นี่ก็ต้มไว้แล้วเด้อพี่น้องต้มซะก่อน ต้มเพื่อสิล้างยางมันออกซะก่อนให้มันเปื่อยๆซะก่อนเราจั่งมาใส่ถ้าเราใส่พร้อมกันกับต้ม เฮ็ดน้ำยาเลยบ่เป็นตากินนะคะต้องต้ม แล้วก็มาล้างน้ำออกซะก่อน ค่ะแล้วจั่งมาใส่อีก แซ่บบ่
สุดยอด
แซ่บบ่
แซ่บคักครับ มาเด้อ มาเด้อ โหระพากับโหระพาเจ้าของ
บ้านสวนเฮ็ดทันแล้วพี่น้องกำลังก่อสร้างอยู่ พากันกินแบบสบายใจเนาะพ่อเนาะ โอเค
มาครับมา
ส่ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอตัวไปกินน้ำหมู่ก่อน
แซ่บๆ
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าได้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิป ขนมอิหยังก็ข้าวปุ้นน้ำยาป่า
อืม
<laughs> ขนมจีนน้ำยาป่าแล้วแต่สิเอิ้นเนาะค่ะพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ